อร่อยไหมคะ
อร่อย
โอเคไหม โอเค เอาอีกไหม อ่ะ ว้าว อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย อันนี้ก่อน กินนี้ให้หมดก่อนเนี่ย เห็นไหม ไม่ใช่ เอา โอเค โอเคไหม โอเค น้ำ โอเค กินเหรอคะ น้ำ อุ้ย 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 นี่ไง แซ่บไหม อร่อยไหมคะ
อร่อย
โอเคไหม โอเค เอาอีกไหม อ่ะ ว้าว อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย อันนี้ก่อน กินนี้ให้หมดก่อนเนี่ย เห็นไหม ไม่ใช่ เอา โอเค โอเคไหม โอเค น้ำ โอเค กินเหรอคะ น้ำ อุ้ย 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 นี่ไง แซ่บไหม อร่อยไหมคะ
อร่อย
โอเคไหม โอเค เอาอีกไหม